แบล็กไซต์เขตศาสนาเทอริบอนีรัฐลุยเซียนาอเมริกา เบลริฟกระทั่งความตายพรากเราจากกัน
ถึงเวลากินแล้ว
ได้เวลาแล้ว ฟลอยมายืนรอที่หน้าประตู มื้อเย็นมาแล้ว
มีแต่เพื่อนที่เรียกฉันว่าฟลอยด์
แกไม่มีเพื่อนว่าฟลอย
นี่แหละ
ก้อนขนมปังหมาไง
ขนมปังเหรอ
สูตรเพื่อลูกรักผสมสปาเกตตี้เล็บตีน ขี้หนูอาหารที่เด็กกำลังโตอย่างแกต้องการ
เหรอ นี่ฉันจะบอกให้จะบอกความลับให้
ว่า
สักวัน มันต้องมีสักทางที่ฉันจะได้ออกมาจากที่นี่ฉันจะกระทืบแกให้ไส้แตก หมอไม่รับเย็บเลย
<laughs> แกก็ช่างกล้า ขู่ผู้คุมเนาะ
ขู่แล้วเหรอ
เออแกขู่
แล้วทำไม
นั่นมาสนุกกันหน่อย
You don't own me. I'm not just one of your many toys. You don't own me.
เปิดประตูลูกกรงบ้านนั่นสิ
ไวไวอย่ายื้อเสียเวลา
ผู้คุมแดน3มุดหัวออกมาจากตูดพัสดีมาแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
Tell me what to do.
เปิดสิ
บราโว14เปิดรั้วล้อมค
ถอยออกไป ถ้ามันสะดิ้งยิงเลยตามนี้ เธอจะลงมาเองดีๆไหม <laughs> จ้าดูสิแม่คุณ เธอรู้กฎนะสวยเซ็กเธอต้องยืนอยู่ห่างลูกกรง
กรงเนี่ยเหรอ
ใช่กรงนี่แหละ โอ้ยเสียวแวบ <laughs> เฮ้ยเธอนี่สมองไปหมดแล้วนะคนสวย
จะเข้ามาบอกกันในนี้ไหม ทำไมอะกลัวเหรอ มาเธอเบื่อออก เขาเบื่อมาเล่นกันหน่อย
เธอเล่นเอาผู้คุมฉันเข้าโรงพยาบาลไป5 คนละเธอเล่นแรงไม่มีใครอยากเล่นด้วย เธอนอนไปบนพื้น
ฉันนอนได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกคนที่ฉันพอใจ
<laughs> โอ้ที่รักถูกใจจริงๆอัลฟาวันจัดไปดอก เข้ามาแกสูง6 ฟุต 4